สวัสดีนะคะ สวัสดีเช้าวันที่แปดนะคะ วันนี้นะคะ มาเจอกับครอบครัวของเมษาลำซิ่งนะคะ เมื่อคืนไลฟ์สดกันนะคะ ได้คะแนนจากแม่ใจบุญทุกท่านนะคะ ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ คุณแม่แป้งนะคะ แล้วก็ท่านมาจากเมืองนอกนะคะ คุณแม่จูนนะคะ ท่านเข้ามาเมตตานะคะ เติมคะแนนช่วยนะคะ เลี้ยงช้างชราของพวกเราทั้งสามเชือกได้กินได้อิ่มท้องนะคะ ก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่ท่านเมตตาช่องเล็กๆนะคะ ช้างชราของพวกเราทั้งสามเชือกนะคะ แม่ตะวันนะคะ เมื่อคืนนี้เราไม่ได้ไปรับออเดอร์นะคะ ก็จะได้กินตอนเช้านะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้แม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทองโชคลาภก้อนโตๆนะคะ สุขภาพกาย <coughs> แข็งแรงคุณพระคุ้มครองท่านทั้งครอบครัวด้วยนะคะ ที่ท่านเข้ามาเมตตาช่องเล็กๆของพวกเราช้างชราสามเชือกนะคะ ฝากท่านเมตตาด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ฝากช่องเล็กๆของพวกเรานะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ตอนนี้นะคะ แม่ตะวันเรานะคะหอบใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้กินนะคะแจกกับเพื่อนเลยนะคะ แม่ตะวันเรานะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ท่านช่วยเติมคะแนนมาให้นะคะ ช้างของพวกเราได้กินทั้งผลไม้แล้วก็หญ้าอ่อนๆนะคะ รวมต้นสับปะรดนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาพวกเรานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีจ้า